ลืมไปเลยว่านี่คือฟันปลอม <laughs> นึกว่าฟันตัวเองก็มัน บุญจันทร์ค่ะ งามพาณิชย์อายุปีนี้ก็หกสิบสองแล้วค่ะ รากฟันเทียมค่ะ คือมีปัญหาฟันหลอมามาหลายปีละ เห็นที่นี่เห็นในเพจแหละอ่าเห็นเขาโฆษณาก็อ่าลูกสาวก็พามาดูก็ลองทำดูสามซี่เลยค่ะ <laughs> ค่ะ อ๋อฟันฟันผุมานานแล้วแล้วก็ถอนไว้แล้วก็ไม่ได้ไปใส่ฟันปลอมอยู่ระดับหนึ่งไอ้ที่สมัยก่อนอะที่มันต้องใช้เกี่ยวกับกับฟันข้างๆหรืออะไรเงี้ยอ่ะก็มีปัญหาคือยังไงอะอาจจะขี้รำคาญก็ถอดไปถอดมาถอดทิ้งบ้างปรากฏว่าตอนหลังมาใส่แล้วมันไม่เข้าที่ละก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็เลยไม่ใส่ก็เลยมีปัญหาในเรื่องเคี้ยวเพราะมันเป็นฟันกรามเคี้ยวก็เลยต้องมาใช้ฟันข้างหน้าแล้วก็ทำให้ฟันอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเราใช้มากขึ้นเนี่ยก็มีปัญหาฟันแตกไอ้ที่ควรใช้เราไม่ได้ใช้เราไปใช้หนักอีกด้านหนึ่งมันก็เลยมีปัญหาคุณหมอก็เลยแนะนำว่าต้องใส่รากฟันเทียมเพื่อได้ใช้ข้างที่มันควรจะใช้ค่ะ เช็คดูที่อื่นที่อะไรที่นี่ราคาจูงใจมากก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เอ๊ะว่าคุณภาพจะยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาคุยมาถามมาก็ ก็น่าทำว่าเหมือนว่าเขาเป็นช่วงโปรโมชั่นอ่าก็คิดว่าน่าจะคุณภาพก็โอเคอยู่ก็เลยตัดสินใจทำค่ะประทับใจประทับใจสถานที่สะอาดโอโถงคือดูดีอะมาแล้วแบบมันก็คลายความคือเราเรามาทำฟันนี่มันจะกังวลกันหน่อยแทบทุกคนนะแบบแบบคือถ้าไม่ไม่จะเป็นก็คงไม่อยากมากันอะไรเงี้ยเรื่องทำฟันก็มาถึงก็มันก็คลายไปได้คุณหมอน่ารักค่ะคุณหมอใจดีคุณหมออธิบายทุกขั้นตอนก็ลดความกลัวไปได้เยอะค่ะชื่อมันคือผ่าเนาะ ผ่าเหงือกฝังรากฟันอะไรเงี้ยก็เลยแบบอืมก็กลัวอยู่ว่าเราไม่เคยไม่เคยผ่า แต่พอมาก็ไม่เป็นไรคือหมายถึงว่ากลับบ้านไปความเจ็บหรือปวดเนี่ยมันสองวันสามวันเองก็ใช้ชีวิตปกติได้หมายว่าทานทานอาหารก็แบบไม่ไม่ได้มีผลว่ามันจะทำให้ชีวิตประจำวันเราแย่ลงอะไรเงี้ยค่ะ ดีค่ะคือลืมไปเลยว่านี่คือฟันปลอม <laughs> นึกว่าฟันตัวเองก็มันมันเหมือนมันมันปรับตัวได้อยู่ในปากของเราอะว่าคิดว่าหลังฟันตัวเองละไม่ได้คิดว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมเลยค่ะเคี้ยวแล้วเคี้ยวแล้วดีขึ้นดีขึ้นทานอะไรได้ได้ซึ่งไม่คิดว่าจะเคี้ยวได้เออก็ยังพอได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ถือว่าโอเคเลยค่ะแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะแล้วก็ที่นี่ อืมจุดเด่นอีกอย่างที่ขอชมคือเอ็กซเรย์ค่ะ คือมันสามารถเห็นไอ้ที่ว่าอะไรนะสามมิติใช่ไหมคะมันสามารถทำให้คุณหมอเห็นแล้วก็อธิบายให้เราฟังได้หมดว่ามันประมาณไหนใส่ได้ไหมแค่ไหนกระดูกคุณป้าอยู่ในจังหวะที่แบบมันใส่ได้เลย กระดูกแบบมีฐานอยู่คือฟังแล้วก็สบายใจว่าเหมือนว่าปากเราพร้อมที่จะมีกระดูกที่จะใส่ฟันได้เลยอย่างเงี้ยแนะนำวันนั้นผ่าวันนั้นเลย <laughs> ก็เลยตัดสินใจโอเคค่ะก็คือคุณหมอสร้างความมั่นใจให้คุณหมอเขาก็ชี้ให้ดูไปเลยว่าตรงนี้เป็นยังไงตรงนี้เป็นไงดีค่ะ สบายใจค่ะ <laughs> คือก็มาเถอะค่ะ คือที่นี่ไม่ผิดหวังถ้าคุณอยากจะใส่รากฟันเทียมค่ะ ราคาย่อมเยาบริการดี แล้วก็คุณภาพก็โอเคเลย เพราะใช้มาแล้วเคี้ยวได้เหมือนฟันตัวเองเลยค่ะ